เคยสงสัยไหมครับว่า ถ้ามีเครื่องบินรบที่ถูกออกแบบมาให้หายตัวได้ ยิงได้โหดแบบสัตว์ป่า แล้วรอดจากการถูกล็อกเป้าเหมือนหลุดจากมายากล มันจะหน้าตาเป็นยังไงครับ บอกเลยว่าวันนี้คุณกำลังจะได้เจอกับตัวท็อปแห่งความลึกลับของรัสเซียครับ เพราะนี่คือ Su57 เครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 ของรัสเซียครับ ก่อนจะไปไกล ผมขอเตือนเบาๆว่า เครื่องบินลำนี้ไม่ได้มีดีแค่ความล่องหน แต่มันยังมีความซ่าแบบเงียบๆ ที่หลายประเทศถึงกับเหลียวหลังกันทั้งแถบครับ ถ้าอยากรู้ว่ามันซ่ายังไง มาครับ ไปต่อกันเลย Su57 เป็นเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 ของรัสเซีย ผลงานของซูโคยที่ตั้งใจออกแบบให้สู้ได้ทั้งระยะไกลไกล แถมยังติดเทคโนโลยีล่องหน แบบไม่แพ้คู่แข่งฝั่งตะวันตกครับ มันถูกสร้างมาเพื่อเป็นคู่กัดของ F-22 และ F-35 แบบถึงพริกถึงขิงครับ บอดี้ของมันออกแบบให้ลดการสะท้อนสัญญาณเรดาร์ทรงมนมนผสมกับมุมเฉียงทำให้เวลาโดนเรดาร์จับ มันเหมือนหลบหลีกไปด้านข้าง ทั้งที่บินอยู่ตรงกลางแบบหน้าตาเฉยครับ ดีไซน์ภายนอกนี่ บางคนบอกว่าเหมือนอสูรที่กำลังหลับ แต่พร้อมตื่นมาล่าทันทีครับ ระบบเรดาร์และเซ็นเซอร์รอบทิศ จุดเด่นคือเรดาร์ AESA พร้อมเซ็นเซอร์กระจายรอบลำ ตัวเครื่องมันรู้สึกเหมือนมีตา 360 องศา มองรอบตัวได้เหมือนมีสายลับอยู่ทุกทิศทุกทางครับ ท่าบินคล่องตัวสุดๆ ด้วยเวกเตอร์ thrust 3 มิติทำให้Su57 หมุนกลับตัวหลบกระสุน และพลิกท่าฉับไว แบบที่นักบินฝั่งตรงข้ามถึงกับร้องว่านี่มันท่าอะไรของมันวะเนี่ย Su57 สามารถลอบยิงเป้าหมายได้โดยที่ศัตรูไม่รู้ว่ามันมาจากทิศไหน ด้วยระบบล่องหน พร้อมเรดาร์รอบตัว ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงทำให้มันเป็นเหมือนนักล่าเงามืดที่บินมาแบบเงียบๆ แล้วซัดทีเดียวจอดครับ ยิ่งไปกว่านั้นว่ากันว่าเสียงเครื่องยนต์รุ่นใหม่ Izdeliye 30 สามารถทำให้มันบินเร็วระดับ super cruise ได้แบบไม่ต้องเร่ง burn แล้วถ้ามีการอัปเกรดสมบูรณ์Su57 จะกลายเป็นสัตว์นักล่าที่เงียบที่สุดเท่าที่รัสเซียเคยสร้างมาครับ หลายคลิปจากสมรภูมิจริง ก็เผยให้เห็นว่ามันถูกนำไปใช้ปฏิบัติจริงแล้วด้วย แปลว่ามันไม่ได้มีแค่บนคาตาล็อกครับ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของSu57 เสือดำล่องหนยุคที่ 5 เครื่องบินที่เต็มทั้งเทคโนโลยี ความลึกลับ และความดุดันแบบสายโหดตัวจริงครับ ยิ่งรู้ยิ่งน่าค้นหา ยิ่งศึกษา ยิ่งน่ากลัวครับ ลองจินตนาการดูสิครับ ถ้าSu57ปะทะกับ F-22 แบบ1ต่อ1 คุณคิดว่าใครจะอยู่เหนือฟ้า คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยครับ